อ่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะผมก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนานาก่อนนะครับเดี๋ยวแกะไปคุยไปเนาะ คือคราวที่แล้วผมพลาดนะฮะนานาคือเนี่ยผมเตรียมเตรียมตลับเมตรมาด้วยเลย คือ ผมอยากได้คันชิงหลิวระยะห้าสี่เป็นคันชิงหลิวราคาถูกนี่ผมก็สั่งมาอีกแล้วนะฮะแต่เป็นคนละคนละร้านกันเนาะ เดี๋ยวไปแกะดูกันครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ ก็ต้องกราบขออภัยนะนะทุกท่านด้วยถ้าถ้าสั่งซื้อไปแล้วนะถ้ายังถ้ายังไม่สั่งซื้อก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็ผมอยากได้ห้าสี่แต่ความยาวจริงมันไม่ถึงนะอันเก่าแล้วก็ ลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกมันก็ก้องแก๊งอ่ะแต่ถามว่าเหนียวไหมมันก็เหนียวนะอันที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้เนาะ นานาย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ฮะ คือมันมันมันก็เหนียวของมันนะแต่บุคลิกหน้าตามันดูก้องแก๊งเฉยๆนะ <laughs> ก็เลยสั่งซื้อใหม่เป็นระยะห้าสี่แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะตรงหรือเปล่านะมันจะความยาวจริงมันจะถึงห้าสี่ระยะห้าสี่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็ สุ่มๆลองสั่งมาดูฮะถ้าเกิดว่าถูกใจจะสั่งอีกฮะจะสั่งหกสามด้วยนะฮะ จะสั่งหกเมตรกว่าเอาเอาไว้เล่นน้ำลึกเอาไว้เล่นที่หญ้ามันปกคลุมที่มันยาวๆเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ข้างล่างเนาะว่าซื้อร้านไหนยังไงราคาถูกแค่ไหนเออลืมบอกราคาคันนี้ผมซื้อโอ้แกะยากว่ะ เดี๋ยวก็โดนของพัง คันนี้ผมซื้อมาในราคาสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะฮะ สองร้อยสามสิบเจ็ดบาทเองเออถูกอ่ะ โอ้ติดเทปกาว สองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะฮะราคารวมส่งแล้วนะอันนี้คือรวมส่งนะแต่ผมใช้ส่วนลดผมเหลือแค่ ห้า ห้าเมตรสี่ ห้าเมตรสี่ยาวยาวห้าเมตรสี่ราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทฮะ ถ้าเอาราคาเต็มก็คือรวมส่งก็คือสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทผมว่ามันถูก แต่ยังไม่ได้เทสนะ ต้องบอกนานาก่อนว่ายังไม่ได้เทสก็ เอามารีวิวหน้าตาให้นานาได้ดูกันก่อนครับว่า มันสวยแค่ไหนมันเป็นยังไงมันมันจะถูกใจเราไหมนะฮะ ผมเป็นคนงบน้อยเนาะสำหรับคนที่งบน้อยเหมือนผมก็ เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับนานะ จะเลิศจะให้มันเลิศเลิศหรูสวยหรูเหมือนคัน เหมือนคันราคาเป็นพันก็ก็คงไม่อะนะโอ้ นี่ของจริงนะ แต่มันจะมีมีรอยหน่อยๆเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นรอยเทปกาวแปะไว้เฉยเนาะ นี่ฮะเคลือบเงานะอุ้ยคุ้มมากสองร้อยกว่าบาทเองสองร้อยสามสิบเดี๋ยวผมแปะลิงก์ ร้านค้าไว้ใต้คลิปนะฮะ ระยะห้าสี่ตรงหรือไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ทีหลังนะฮะว่าว่าตรงไหมเดี๋ยวผมลงไว้ในคลิปนะ นี่ฮะโอ้ นี่เลยแต่แต่เหมือนเป็นคันกระบองนะไม่ใช่คันเซ็ตเอ้ากระแทกเมื่อกี้เป็นรอยเลย <laughs> กระแทกกรอบโต๊ะเป็นรอยแล้วไอ้บ้าเอ้ยยังไม่ใช้งานเลย เนี่ยฮะเคลือบเงา ก็ตรงตามปกนะจากที่ผมดูในร้านนะผมต้องสั่งอีกแน่นอนฮะห้าสี่นะ ยี่ห้อนี้เลยอะไรสักอย่าง go to นะอ่านว่า go to แหละ เรียวผ่านนะฮะ ห้าเมตรสี่ สองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะฮะยังถ้ามีส่วนลดนะนะก็จะได้ถูกกว่านี้นะตอนนี้เดี๋ยวผมจะวัดความยาวจริงเนาะ วัดความยาวจริงให้นะนะต้องขออภัยนะนะอีกครั้งฮะ สำหรับ คลิปที่แล้วนะ โอ้นี่ฮะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ แบงค์เรียวเล็กดีนะฮะ แบงค์เรียวเล็กดี อ่าเดี๋ยวผมจะวัดยังไงดีอ่าเดี๋ยวผมทำการวัดตั้งหากแล้วกันเดี๋ยวผมลงไว้ในคลิปแบบว่ายาวยาวจริงไม่จริงเนาะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเคลือบเงาละเคลือบแล้ว แต่แบงค์ดูเหมือนจะบางไปนิดหนึ่งนะในความรู้สึกผมนะยังไม่ได้ test นะครับนะนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมไป test ให้ครับถ้ามีเวลา test เนี่ยอันนี้ก็จะเงา เงามันเลยมีแค่สองท่อนปลายครับที่เป็นด้านๆเนาะ โอ้งานทำดีอ่ะ คุ้มเกินราคาครับอันนี้ห้าเมตรสี่โอ้อันนี้ห้าเมตรสี่ชัวร์ๆนี่ยาวมากเลย นะเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนะครับว่ามันว่ามันตรงหรือไม่ตรงเนี่ยฮะ โอ้โห สะใจเลยห้าเมตรสี่ อ่ะผมก็จะให้ดูคันนะ น้ำหนักคันถ้ามันรับน้ำหนักคันมันเองมันก็จะ curve มันก็จะ curve นิดหนึ่งอ่ะนานาดูนะ เนี่ยน้ำหนักคัน มันก็จะห้อยมันก็จะ เนี่ยมันก็จะ curve นิดหนึ่ง ธรรมดาครับผมรับได้ครับ ผมรับได้เพราะเอาไว้ตกธรรมชาติเนาะ ห้าเมตรสี่แต่คันสวยอะ่ะ สวยกว่าคันแรกอีกราคาพอๆกันเลยทำไมไม่เจอร้านนี้ก่อนวะนะฮะ ก็ นี่เลยถ้านานาชอบนานาสนใจก็เดี๋ยวคลิกลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้อันนี้เป็นลายสวยๆเลย ลายเหมือนลายเสือเลยเนาะ leopard นะ ลายเสือเสืออะไรสักอย่างเสืออะไร leopard เสือดาวเนาะ โอ้นี่มีตำหนินิดนึงนะ มีรอยข่วนนะมีรอยขูดขูด เนี่ยเป็นช่วงช่วงช่วงเนาะแต่ผมไม่ซีเรียสครับสองร้อยกว่าบาทเนาะอันเก่าผมว่าซีเรียสละ อันเก่าสองร้อยกว่าบาทเหมือนกัน แต่ผมว่าอันนี้คุ้มกว่า <laughs> ไม่น่าพลาดไปซื้ออันแรกเลยนะครับผมก็สุดท้ายนี้ถ้านานาชอบ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไป test ระยะห้าสี่นี้กัน กับคันเบ็ดอันนี้ ห้าสี่สี่ห้าต้องมาแน่ๆสามหกผมมีใช้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ